สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ FC สาวน้อยที่เคารพรักสุขุมสุคนนะครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เดอะสกลคนบ้าขมิ้นคือเก่าครับพี่น้อง พบกันมื้อนี้วันพุธที่ 19 เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2564 ครับพี่น้อง ขณะนี้เวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะพี่น้องเด้อนั่นคือเก่าครับ โอ้พ่อค้าขายลอตเตอรี่ไปเลยจวดอีกแล้ว ตาหวานตลอดเนาะเจ้าเนาะ หลังจากที่ว่าเก็บรายละเอียดครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ ท่าทรงท่าสีแล้วก็เก็บรายละเอียดเรื่องฟืนเรื่องไฟมื้อนี่สิมุงสังกะสีแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เวลากินข้าวกินน้ำแล้วบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับก่อนสิไปนอนเพราะว่า ลุงตู่ก็บ่ได้ลงคลิปมา 2-3 มื้อแล้วมื้อนี้ก็ ลงความเคลื่อนไหวให้เบิ่งจักหน่อยครับ สวัสดีปาอำนาจสวัสดีผู้ใหญ่บ้านคร
เอ้า สบายดี
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับ
เป็นจังไดเนาะครับ2 ทุ่มครึ่งกันนะครับ
ลุงตู่ลุงตู่
เอาทักทายป๋ามาจะน้อยเนาะจะทักทายผู้ใหญ่บ้านต่อมื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านมามีเรื่องสิเว้าหยังสู่ฟังนะครับแต่ว่า
ครับ ไปกีตาร์กันเอาขึ้นเหลี่ยมตาเลย
บ่รู้จักว่าเรื่องอิหยังครับพี่น้อง
เออเห็นหุงบ่บัดนี้บ่คันเปิดเห็นหุงบ่
เห็น
อ๋อคันบ่เปิดได้บ่นี่
อยู่ บ่เมื่อกี้มันมืดนะ
ที่บัดนี้เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่ครับชัดแจ๋วครับ
วางเลยครับวางเลย
ใกล้แล้วบ่ คลิปที่ว่าสิมาที่ว่าสิแข่งขันนั่นสี่พี่น้องน่ะ
อ๋อ
สรุปแล้วสิมื้อไหนนี่จังได
มันเป็นเอาง่ายมันเป็นกุศโลบายในการทำงานแต่ว่ามันต้องรออีกนานเพราะว่าอีกอย่างคือเราเตรียมความพร้อม อีกอย่างมันเป็นเกมเดะ คำว่าเกมก็คือการแข่งขัน
ครับ ครับ
บัดนี้ป๋าอำนาจต้องไปเตรียมตัวเตรียมร่างกายเดะเตรียมตัวเตรียมหยังต้องไปฟิต แล้วก็ต้องทำการบ้านเดะบ่แม่นสิมาท้าแต่น้องเจ้าของร้องเพลงบ่เป็นโอ๊ยเขาสิด่าคือหยัง FC สิด่าคือหยังโอ๊ยด่าคือหมาเนี่ยพี่น้องสิว่า เขาก็สิว่า
อันคลิปนี้นี่คือว่าเตรียมความพร้อมไปก่อน
แม่นก็ต้องไปฟิตร่างกาย
เอ้าคือลุงตู่ได้ยินเสียงแว่วๆออกมาว่าอันไลฟ์สดที่ว่า
แบบใด
ผู้ใหญ่บ้านมาวันศุกร์นี่คือคลิปอันนี้คือว่าอิหยัง
วันศุกร์นี่ บ่มีผมบ่รู้ว่าคลิปอิหยังต้องถามผู้ใหญ่บ้าน เพราะว่าหยังเห็นแว่วๆอยู่ตอนช่วงเราทำงานมื้อนี้แม่นบ่
เอ้า บ่ได้เกี่ยวกับว่าร้องเพลงกันบ่ครับ
บ่เกี่ยวคนละมื้อ้บ้านี่ร้องเพลง
โอ ร้องเพลงยังบ่สรุป
คันสิร้องเพลงนี่มันร้องได้อยู่เดะแต่ว่าคันสิร้องเป็นกิจจลักษณะนี่โอ้ยย้านพี่น้องด่าจักบ้าส่ำนี้สิมาท้าน้องบ้าหรือเปล่าสิว่า เราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมร่างกายเด้ครับเพลงแต่ละคำนี่มันต้องใช้ร่างกายเด้ครับใช้พลังจากภายในเราต้องไปวอร์มร่างกายแล้วก็ต้องไปทำการบ้านต้องไปฟิตในห้อง
30 คะแนนไหน
เอ้ยบ่ได้ดอก
ร้องเพลงเสียงดีหรือว่าจังได๋30คะแนนเลย
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
มันมีคะแนนอื่นหลายอย่างเลยครับ
ว่ามันองค์ประกอบ
<laughs> คือไอ้ก็ตำหุ่งแซ่บก็30คะแนนคือเก่าเลยครับ
ก็แล้วแต่องค์ประกอบคือเก่าล่ะ ขออนุญาตคุยกับพยาบาลนะ
เอาสั่นนะครับนะเอา
เออ
ขออนุญาตจังนะครับ
มาเลยครับมา
คนรอนะจะไหนก็รอให้เขา อันกดหนึ่งนี่ปาอำนาจเด้อกดสองนี่ผู้ใหญ่บ้านครับผู้ใดรอผู้ใดรอกันสายจวดครับ
จวด จวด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 
กดมาเลยพี่น้องเด้อ
ครับ
จะได้ตอบคอมเมนต์ เอาเรื่องแรกก่อนนะครับ อันที่ว่าวันศุกร์ที่ว่าไลฟ์สดวันศุกร์นี่คือว่าบ่แม่นร้องเพลงนี่มันสิเป็นเรื่องอิหยังครับ
อ๋อถามเรื่องนี้ว่าติ
ครับ
คุยกับแม่สุภาพกัวลำเพิ่นคือสิพากันเฮ็ดโปรเจกต์ ในการทำกิจกรรมก็คือสิเป็นกีฬาหรือกีฬาก่อน
อืม
นี่ละภาคพื้นอากาศภาคว่าภาคพื้นดินพื้นปูนก่อน
วัตถุประสงค์คือสร้างความสามัคคีเนาะแล้วก็สร้างเรตติ้งความสนุกสนานเนาะแม่นบ่
ครับ มัน
สนุกสนาน
เงียบเป็นอาทิตย์แล้ว
อืม
อืม
เฮาก็เฮ็ดแต่กลุ่มก้อนของเฮานี่ล่ะบ่ให้ผู้อื่นเข้ามาดอกเฮ็ดแต่
เออม่วนเดะล่ะ
กกแพงกกโกกกกระเดา
อืม
คล้ายๆงานสวนสนุกไปจั่งซั้นเนาะ
กกสุมโฮงกกกลางไปจังซั่น
มื้อนี้ก็วันพุธแล้วเด้อครับพฤหัสศุกร์ใกล้ๆนะอีกมื้อสองมื้อนะครับมันสิเตรียมตัวทันบ่ครับ
เอามันก็ บ่ได้เตรียมพิธีหยังยากมากมายดอก
ผู้แข่งขันนั่นจักทีมบ่ครับนี่ครับ
ก็เดี๋ยวนี้ก็ บ้านกกโกตอบรับแล้ว
อืม
แต่ว่ากกกระเดาก็ แต่เก่าเพิ่นเป็นมวยซุ่มดอกว่า
อืม
ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาบ่เอา
เพราะว่าช่วงที่ว่าตำบักหุ่งน่ะเพิ่นว่าน่ะคันสิเฮ็ดคอนเทนต์อิหยังก็บอกล่วงหน้าแหน่สิได้เตรียมตัวทันบ่แม่นสิเอาใกล้ๆมาบอกเตรียมตัวบ่ทันเพิ่นว่านะครับ
เอา สะใภ้คือยังไม่สุภาพว่าเซอร์ไพรส์หรือสะใภ้
บ่ เออ <chuckles>
ไพ่แบบว่าเขาเอิ้นว่าจับจูด
จับจูดเลยเนาะเออ
เฮาจะเบิ่งความสามารถว่า บ้านนั้นบ้านนี้เขาเจ้าสิมีความสามารถในการพลิกแพลงในการ
อืม
ที่สิมา ทำงานแบบรวดเร็วได้จังได
แม่นๆครับเนาะ
นะครับ เฮาก็ต้อง
คันเราให้เวลา
ลองเชิง
เตรียมตัวแล้วนี่มันสิเวอร์โพดอะเนาะเอาจับจูดใกล้ๆมันจั่ง
แม่นครับแม่น
ทันหรือบ่ทันจั่งใดมันจั่งเป็นตาเบิ่งหั้นนะเนาะ
คือแบบง่ายๆสบายๆครับ
ครับผม
นี่คือ บอกให้ฟังคือกิจกรรมนี้ ก็คุยกันมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วล่ะครับอาทิตย์ตั้งแต่หลังจากส้มตำลำเพิ่นมาแล้ว ก็ว่าเฮ็ดกิจกรรม คันบ่อยู่ในบนบกก็อยู่ในน้ำคันบ่อยู่ในน้ำก็อยู่บนดิน
ครับผม
ก็มีแค่นั้นล่ะครับ
ครับ
ก็เลยคุยกันว่าจังหวะนี้สิเฮ็ดอันนี้นี่พอดีพองาม
ครับ
ด้วยความเหมาะสมครับ ก็เลยเรียนพี่น้องวันศุกร์
แต่ว่าวันศุกร์นี่คือโอเคแน่นอน
ประมาณช่วง บ่ายๆไปหาค่ำแหละครับ
จั่งใดคือติดตามได้ในวันศุกร์นี่คือมีกิจกรรมให้เบิ่งแน่นอนแม่นบ่ครับโอ
แม่นครับ แม่นครับแม่นครับแม่นครับ
้ คือเก่าพี่น้องคือสิมีการไลฟ์สดช่องใหญ่ช่องครัวลำเพลินช่องผู้ใหญ่บ้านสายจ้วดแล้วก็
แม่นครับ
หลายๆช่องครับพี่น้องติดตามได้ในวันศุกร์ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องเด้อ
มากินข้าวนำกันครับ
เอ้า มีหยังกินครับมื้อนี้ครับ
มื้อนี้ปลาอำนาจเฮ็ดหยังนี่
อิหยัง
ผักบุ้งนิโกร
โอ้
ไฟแดงเจ้
บ่แม่น มันบ่นิโกเด้ผักบุ้งอยู่ข้างสวนนี่แต่ว่าคันผัด
เจ้
ผักบุ้งอะมันไม่เหมือนผักบุ้งจีนนะผักบุ้งอะธรรมชาติเนี่ยถ้าผัดนานเนี่ยเกิน10
เออ
นาทีเนี่ยมันจะด
แต่ว่าแซ่บ
อา
ำมันจะดำเอาจริงไม่ใช่พูดมันน่ะ มันไม่เหมือนผักบุ้งจีนที่เราผัดถึงจะนานเนี่ยมันก็ยังเป็นสีผักบุ้งจีนแต่ว่าผักบุ้งธรรมชาติเนี่ย
อืม มันเออ
ใส่หยังแน่นี่
มันก็สี
เออ
เอาก็
อย่าบอกด้วยว่าใส่น้ำปลาร้าแซ่บปากแดงอีก
เฮ้ย
ฮะ
บ่บอก
แม่สุภาพบนเลยผู้ใหญ่บ้านแม่สุภาพว่าแม่สุภาพว่าจั่งซี้เด้
ใส่ซีอิ๊วพะนะ
จักอิหยังดอกอันผัดพ่อญ้อซำนี้ก็ใส่เครื่องก็โพดโพบักม่วงบักแตงโพดหั้นนะ เพิ่นติได้บัดนี้แม่สุภาพว่าเข้มลึกเด้บัดนี้
คันว่าซั่นมันก็บ่เข้มข้นเพิ่นว่า
เออ
อันนี้แต่ว่าเข้มข้น มากไปหาเกือบหนักมาก
เออ
นี่
เอ้า
สูตรนี่
อืม
มา
เกือบหนักมาก
บัด
ไหนเอา
หือ
มาด้านล่างครับผม
โอ
โอ้โห
โอ้มันคือเดึกแล้วเนี่ยย่างมีบ่ล่ะ
้
อ๋อสำบายดีว่าลาได้นี่มีงานวันเกิดบ่
เออ
ว่าลาได้เขาอยากกิน เออเอาโอเคโอเคค่อยเจอกันโอ้ย
มินิคุปหนู
เอา
ขอถ่ายคลิป
ประเด็นนี้หายสงสัยไปแล้วประเด็นนี้ครับโอเคครับบัดนี้ประเด็นที่สองบัดนี้ครับ
ครับ
จังหวะ
เห็นได้ยินข่าวว่าอั่นเบิ่งอัน อิหยังเกาะ ช่องบอสโจที่ว่าไลฟ์สดที่ว่าเกี่ยวกับบั้งฟงบั้งไฟมีกระแสดราม่าอิหยังเกาะอันมีหยังสิเว้าสู่ฟังบ่ครับเป็นจั่งใดครับเนี่ยครับ
โอ้ พอดีนี่ครับเพิ่งมาจากบ้านโกโก้บ้านดมซ่อมมาฮอดประมาณจัก10 นาทีนี่
ครับผม
ไปตั้งแต่ไลฟ์สดจากนี้ไปประมาณ6 โมงกว่า
ครับ
ไปฮอดพอดี 2-3 วันที่ผ่านมา2 คืนแล้วล่ะ คุยกัน เรื่องหางบั้งไฟผู้ใหญ่บ้าน
อืม
ตอนนี้คิดผู้ใหญ่บ้านคิดยากย่านทัวร์ลง
โอ
เดี๋ยวยังคิดยากอยู่คิดขับรถมาแม่สิบ่ทัวร์ลงเจ้าของบ่เนาะขายโง่เจ้าของ
้
จังซี่เอาสิเว้าให้ฟังเนาะ คือหนุ่มโจกับผมนี่ล่ะเฮ็ดคลิป
เดี๋ยวครับแป๊บนึงนะครับขออนุญาตนะอันนี้ลุงตู่บ่ฮู้จักว่าเรื่องเป็นมาจั่งใดนะครับอันนี้คือว่าหาก็มาฮู้จักเทื่อแรกคือกันเด้ออันนี้ครับ
อ๋อ
เอาก็เลยเห็นผู้ใหญ่บ้านว่าจั่งซั้นก็เลยอยากให้เว้าสู่ฟังว่าเป็นจั่งใดนะครับ
เพื่อ พี่น้องเบิ่งอยู่ในคลิปทางช่อง ลุงตู่
ครับผม
เด็กสกลคนบ้าน
เครือข่ายเดียวกันนั่นแหละครับผม
มินนี่ล่ะคือยูทูบเบอร์ของสาวน้อยเพชรแพง
ครับผม
อันนี้ อาจพี่น้องสิแชร์สิคอย นะครับซื้อในโซเชียลวันนี้มันเป็นจังซี่พอดี2 วันที่ผ่านมาพากันไปเฮ็ดหางบั้งไฟ เอาหางบั้งไฟไปเขาเจ้ามาซื้อบั้งไฟน้ำยายแหลม เราบ่มีหาง
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านก็ถือใจซื้อว่าสิเอาหางบั้งไฟไปขายให้เราในราคาถูกกว่าต้นทุนอีก
ครับ
ซึ่งให้ฟรี ซึ่งถือกว่าก็เลยว่าแต่ว่าเอาไปแล้ว บัดนี้ว่าสิเอาไปให้เพิ่นเพิ่นบ่อยู่
ครับผม
ก็เลยไปทำภารกิจแต่ว่าหางบั้งไฟเอาลงจากรถไปวางไว้ใต้ท้องรถบัส
ครับ
แต่ว่ากลับขึ้นมาบัดนี้หางบั้งไฟมันเสียหางหนึ่ง
อืม
หางที่เสียเป็นหางที่เด็ดบัดนี้
ครับผม
สิให้เพิ่นฟรีล่ะหางนั้น
โอ
แต่งอย่างดี
้
ก็เลยเหลือ3หางก็เลยเฮ็ดคลิปครับบอกตรงคือเฮ็ดคลิป
อืม
ก็เลยไปตู้ต่อว่าเพิ่นว่า ผู้ใดไป ลักหางบั้งไฟไปหางที่มันเสีย
อันตอนที่ว่าเฮ็ดคลิปนี่คือว่าบ่ฮู้จักว่ามันไปไสอีหลีคือ
บ่ฮู้จักบ่ได้เมกกันบ่ได้
คือว่าบ่ได้เตรียมกันเลย
เฟกบ่ได้เตรียมไว้ บ่ได้เตรียมไว้ ก็เลยไปตู้พ่อใหญ่ลี่พ่อใหญ่แหลมพ่อใหญ่พ้นอยู่นำกัน
ครับผม
ว่าเจ้าได้ลักเพื่อไปเฮ็ดคลิปบ่
ครับ
เขาเจ้าก็ว่าบ่ได้ลักจนเถียงกันกับพ่อใหญ่แหลมหมู่นี่
ครับ
เถียงกันบัก อยู่ในคลิปหนุ่มโจหมู่ว่านนี่
โอ้
อยู่ในไลฟ์สดโอ้จนว่า แห่งยันพี่น้อง ทั่วโรงพยาบาลอยู่ขอประทานอภัย
ครับผม
ถือว่า มื้อนี้ก็เลย ช่วงค่ำน่ะไปพาไปหากับหนุ่มโจไปโจดจันไปเบิ่งกล้องวงจรปิด
ครับ
ว่าผู้ใดอยู่ในพื้นที่แน่ คิดว่าผู้ใดสิไป จับไปใส่นะ
ครับ
ก็เลยเรียบเรียงเบิ่ง หาอยู่ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงอยู่ในกล้องวงจรปิดบ่มีผู้ใด ลักจากคนบ่มีเลย
บ่มีไผเข้ามาเลย
บ่ก็มีอยู่เหตุการณ์ต่อเนื่องคือยายปวง ยายปวงเราขี่รถเข้ามาอยู่ในช่วงจังหวะนั้น ก็โทรหาเราเราก็บอกว่าข่อยสิลักของเจ้าไปเฮ็ดหยังข่อยบ่ฮู้เรื่อง เราก็บอกตรงๆว่า เราบ่ได้เอา
ครับ
ก็เลยหากันจนฮอด2 ทุ่ม โดยประมาณล่ะกับหนุ่มโจ ก็เลยคิดได้ว่าเวลาขณะนั้น อันนี้ อาจสิรูปรัดตัดตอนครับ
ครับ
มันลมมันมีลมมีฝน ผู้ใหญ่บ้านเอาหางบั้งไฟไปวางไว้สี่หางใต้ท้องรถบัส หางที่มันดีกว่าหมู่น่ะ
ครับผม
ที่แต่งไว้น่ะ
ครับ
มันอาจสิเรียบกว่าหมู่มันดีกว่าหมู่
ครับ
มันก็เลย ตอนนั้นมันมีลมเนาะ ผมวางไว้มันก็เลยกิ่งไหม
ครับ
กิ่งจากกองสามกิ่งจากกองนี่หนีจากหมู่
ครับผม
บัดนี้เฮาไปวางไว้ เฮาถือใจซื้อเนาะว่าวางอยู่ตรงนั้นแล้วมันสิอยู่ตรงนั้น ก็เลยเห็นแต่สามหางครับ ก็เลยตู้พี่น้องอยู่นำกันล่ะ2 คืน จนฮอดมื้อนี้คืนวันกับ คืนนี้
อันคนที่ถูกตูแต่เขาสินอนบ่หลับนะครับเขาสิคิดหนักเพราะบ่ได้เตรียมกันนะ
โทรหาทุกคนพ่อใหญ่พ้นพ่อใหญ่ลี่พ่อใหญ่แหลม บ่ได้เอาไปพ่อใหญ่แหลมจุดสาบานต่อไฟ
โอ้
คันพ่อได้เอาไปพ่อเสียเงิน10,000พุ่นน่ะ
ครับผม
เราเว้า
โอ้ย
บัดนี้ ก็เลยมาเรียบเรียงกับหนุ่มโจแม่มคิดตั้งว่าบักดน แม่มคิดว่าเอ้าในขณะนั้นมันมีลมมีฝน ก็เลยวิเคราะห์ว่าเอ้าคันมีลมมันสามารถสิพัดไปได้มันต้องกิ่งไปได้ จนเอะใจ จังไปจังดิจัง พากันขึ้นได้กับหนุ่มโจ พากันไปส่องไฟเบิ่งมืดๆครับพี่น้องเบิ่งอยู่ในคลิปหนุ่มโจเลย
โอ้
มันกิ่งจากฝั่งทางขวามือนี่ไปอยู่ฝั่งซ้ายไกลไปฝั่งโรงพยาบาลฝั่งพุ่น
กิ่ง
ก้มเบิ่ง
กิ่งบั้งเดียวมันบ่ครับ
หางเดียวหางที่มันเสียหางที่ดีกว่าหมู่
โอ้
นั่นล่ะครับ ก็เลยพยาบาลจนเลียใจจนหัวเราะมัน ป๊าดก็เลยคิดว่าเจ้าของขายงูเจ้าของ นี่เขาเอิ้นว่าเส้นผมบังภูเขา
โอ้
นี่ ก็เลย มาคิดเบิ่ง คันสมมุติว่าหนุ่มโจลงคลิปไป พี่น้องก็สิเห็นทั่วโลก พี่น้องที่บ่เข้าใจ
แม่นๆครับ
เพิ่นก็คิดว่าผู้ใหญ่บ้านขายโง่ แต่ว่าจริงๆ แล้วเฮาบ่ได้ตั้งใจที่สิเฮ็ดแบบนี้ครับ ขอกับประทานอภัยเด้อ บ่ได้เฟกกันไว้ครับ มันเป็นเรื่องจริง
ครับผม
ถือว่าผู้ใหญ่บ้านคิดหนัก ย้านทัวร์ลง
ครับ
ก็เลยกราบประทานอภัยพี่น้องเด้อ ถือว่า
ครับ
เห็นแล้วบัดนี้ ก็เลยไปคุยกับพ่อแหลม พ่อลี่ พ่อใหญ่ลี่กับพ่อใหญ่พล โทรบอกเพิ่นแล้วว่า
เข้าใจมาแล้ว
เข้าใจหมดแล้วครับ
โอ้
นี่คือเรื่องที่มาวางคำนี่ครับเอา
แม่นๆครับ
จวดครับ
เอาจังใดกับพี่น้องก็เข้าใจคือกันนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้เตรียมกัน บ่แล้วก็คำใดที่เว้าไปแล้วมันบ่ถืกอกถืกใจหรือว่าเป็นจังใดก็ขอโทษขออภัยหม่องนี้ครับพี่น้อง
ครับ ประทานอภัย จังว่ากันครับ
จังว่ากัน สโลแกนใหม่พี่น้อง จังว่ากันครับพี่น้อง โอ้ย โอเคแล้ว มันลงตัวแล้วบ่ครับบัดนี้ครับ
แม่นครับ แม่นครับ โอ้ นอนหลับแล้วบัดนี้
พ่อแหลมมาจังได๋ สรุปแล้วพ่อแหลมมาจังได๋
พ่อแหลมลาวก็แฮปปี้แล้ว ย่างมาหาแล้ว
เออ
ลาวนอน ลาวจนว่า
ลาวว่า
บ่หลับเบิดมื้อ ลาวว่าลาวมื้อคืนก็เว้ากัน
คิดเนาะ
บางเว็นก็เว้ากันเบิดมื้อ ผู้ใดสิมาลัก
เป็นไผก็คิดคือกันแล้วเนาะ ลุงตู่ก็สิคิดคือกันแหละครับ อยู่นำหั่นบ่มีไผเข้ามาเนาะ
บ่ได้วางแผนกันเลย
ครับ
เอา โอเคครับพี่น้องครับ
เอา
เอาคลิปหน้าจังว่ากันครับ
โอเคครับพี่น้อง จังว่ากันเด้อคลิปหน้าพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ เอา เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ
จวดครับ จวด จวด